ผมสวัสดีครับย่างกระเพาะหมูพี่น้องเอ้ย มาตำบักหุ่งครับผมน้ำจิ้มเฮากับต้มหัวหมูครับ นี่ตำบักหุ่งมีฮอดบักกอกใส่พี่น้อง ปูดอง เดี๋ยวค่อยสิมายั่วครับผม ตำเผ็ดๆจักหน่อยเนาะ ทางนี้ก็เป็นทอดปลาหลดปลาหวานทอดไข่ครับผมทอดเนื้อ นี่หัวหมูกรอบๆครับนี่ ต้มแล้วก็มาไอ้ แช่น้ำเย็นครับ นี่ แช่น้ำเย็นแล้วก็มาซอยแล้วไปแช่เย็นๆอีกเที่ยครับผม หัวหมูเฮานี่ยำนี่สิกรึบกรึบกรึบแล้วก็บ่ติดกันครับบ่เหนียวเด้อสูตรนี้ นี่ครับคันแช่น้ำเย็นนี่หัวหมูสิบ่ติดครับ แต่คันต้มแล้วมาซอยเลยแล้วมาอันนี้ กินนี่สิติดกันครับหัวหมูสิติดกันมันสิเหนียวนะ ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องก็ต้องนึ่งมาหั่นครับ นี่เดี๋ยวมายั่วบักหุ่งเลย กระเพาะหมูครับผม หมักใบมะกรูดนำ ใบมะกรูดพริกไทยครับกระเทียม ตัวนี้ย่างบ่หมดแต่คืนพุ่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวกระเพาะหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ ผักชี ไอ้ผักหอมเปรย์ครับ
เอาแทนก่อนเนี่ยตามขาไหมได้ไหม เป็นว่าตอนเนี่ย โอ้ยกระจายเนี่ย
เต้เขา นี่ไว้คันเจ้าของสับเองของมันสิเป็นตอนงามครับเต้มันหมุนโพดตอนน้อยโพด สีสัน เสิร์ฟเลยครับ สีสันใส่บักกอกน้ำสีสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ตอนบักฮงอยากมุนโพด ใส่อันนี้ฟานครับ เอ๊ะ พร้อมเสิร์ฟนะครับโอ้ยหน้าตาครับผมแต่ว่าบักฮงนี่อยาก อันนี้ตอนหน่อยครับ กันซับเอาของสิตอนใหญ่งาม นะครับแซ่บๆนี่กันบาดนี้ได้เวลาครับ ลาบปรุงขมๆพอหั่นครับผมใส่ข้าวคั่วใส่พริกปรุงใหม่ครับ จากก้อยเหลียวคืนน่ะ นี่ครับ หมูกรอบๆทอดปลาหลด ทอดเนื้อทอดปลาหวานครับนี่ กระเพาะหมูครับผมซอยเรียบร้อยครับ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับ มาแซ่บ
มาเสียบๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ทอดไข่ด้วย
ในวันที่สอง
วันที่ 2ต่อ2เลยนี่
ต่อ สองคืน
ไปใส่บ่ได้อากาศลมแห้ง พายุเข้าภูเขาไฟก็สิระเบิดก็ แผ่นดินก็ไหว
จักไหวในลมจักไหวในหยัง
ไว้เนาะ
เงื่อนกันยังแอบแอบอยู่
รถอันนี้ หน้าร้านนั้น เกดานั่น พีกเลยว่าเถาะมันพัดแนวใดวะ
อืม
บ่
เอ้ย
ใช่ป่ะ
มันทางลมเนาะ
รถเทรลเลอร์นอนแหม
โอ้
มันปีนเลย
เอาไปกินอันนั้น
เอ้ยว่ะ
โอ้
อืม เรายอมบ่ได้ย่างคืน หนู กินว่านอนบ่ได้
เออ
ก็ ทอดปลาโดดพี่น้อง
คิดฮอดสมัยตะกี้เนาะปลารถ บ่ได้เลี้ยงเลยแต่ตะกี้ หลายแฮง ส่งน้องมันโจรโอ้ย ทางลุงคำเนาะเฮ็ด
เครื่องบ่ละตำบักหุ่ง
มันก็ต้องทำอยู่แล้ว
มันบอก
กินข้าวตัวเอง
ตัวนี้แซ่บบ่เนี่ย
เปิดเป็นก็ออกมาได้ ล่มมัน
ทำสมใส่บักกะปู
ใส่บักกอกครับสีทำเลยฮะ
ใส่บักกอกพวก
โอ้แซ่บอยู่เลยลองชิมดูตัวนี้ตัวใหญ่
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อร่อยกว่าตัวเล็ก
ถ้าหวานเหมือนกัน
แซ่บๆเหมือนกัน
หวานคนละแบบ
มันปลาหวานเหมือนกันชิมดูมันอร่อยกว่าตัวนั้น
รุ่นนี้ย่างกระเพาะ
เอาหูหมูมาแล้ว
มันออกนะ
โอ้โหมัน
น้องก็ทำเป็น นะ โอ้ยแต่หายก็ได้ดีเนี่ย
เนาะ
จับโหลด
จับแล้วหลด
หล่นหัวหมู
กรอบเลยเนาะ
สะดุ้งหัวหมู
หมูกรอบๆนะครับบ่เหนียวบ่หยังเนี่ยกระเทียมเป็น
บ่ได้
สะดุ้งเลย
กินข้าวเราไปแกงไว้ยังไง
เดี๋ยวเขาก็โทรมาดอก มันกินข้าวแล้วก็โทรเลย
แต่ว่าโทรหาบ่รับเขาว่ะ
ฮะ
โทรหาบ่รับเขาว่ะ
ไผ โทรหาไผ
โทรหาแน่บ่รับเขาว่ะ
รับแล้วคนนอนไปสิไปรับ
บอกว่าสิ
โอ้ยอยู่บ้านแล้วสิเอิ่นไปผุนเราเห็นหัวเออเป็นออกมา
น้ำหมักอยู่
คุ้มต้องหาเออว่าดีพอ
อ๋อครับมันมีจักคนอยู่หั่น
อยู่นี่หลายคนเด้อบ่วะ
อืม
บ่เพิ่นน่ะคือสินอกเลยเนาะโทรหาบ่ติดเลยว่าสิเอิ้นมากินตำบักหุ่ง
เราไปยังเรากลับเพื่อนมันหมอมาเดียว
ไป อืม
บ่แม่นนอกคาเขาดอกบ่
งานรถผู
กลับก่อนจุดพลุอีก
เพราะเหมือนเพื่อนผู้ใด
เตจะดิ้น
พูดแล้วว่าบาเบียวไปสายบาเบียวไปสายคนเนาะ
เตจะดิ้นเอาอันแจกให้เรา
ก้อย
ไปเลย
นี่แหละเรากินแต่เหล้าขาวแล้วมันกินอื่น
อืม
เราเริ่มเมื่อแล้วมันก็เลยดิ้นเราเขาขวดหน่อยไหมแต่มันคนละยี่ห้อ
อ่าฮะ
แก้วหนึ่งมันก็มาแจกไปเลยมัน
กินเหล้าอันนี้แหละมากินเหล้าหวานมันก็ อยู่บ่
เดี๋ยวไปแก้วหนึ่งโอ้ยเอากระตันดีกว่ามั้ง
อืม
มันหวาน
บ่คือ
คนละคนในหยอดน้ำบักนาวจ้ะ
โอ้
เราหยอด
กินหลาย
แกง
น้ำบักนาว
โพด
ก็แกงพอ เจ้าน้ำลายว่าอยู่คือส่งสมๆ
เขาบีบน้ำบักนาวให้
หลานอนเป็นโมอยู่ข้างนอกนะ
ก็เลยโหแล้วเหรอ เข้าห้องได้นอนได้ที่นอนหมาพร้อม <laughs> มันเลยจะนอนเตียงนอน
ผู้ลางคนนั่น ก็ไปอัน อาบน้ำในห้องน้ำ
เพราะนางเด่นโทรศัพท์จุดคอ เออ
กล้าเว้านั่งเล่นโทรศัพท์
เอากันแล้วนางนั่งหลับ มันหมามันหลับหูไปเลยไหม
นอนใต้ข้าห้องน้ำเอ้ยว่าเล่นโทรศัพท์อยู่
เอ้ยยังไงไปหูจักล็อกเก็บของไว้
พ่อก็บ่ฮือพ่อเมีย
เธออยู่เดี๋ยวก่อน
ก็ได้ยินอยู่เด้แต่ว่า ก็ยังว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ออกมาได้เขาห้องนอนหลับ
เปิดเอาเองเพื่อนเอากุญแจทำร่องเปิด
เขาอ่านเนี่ยเหรอครับบ้าง
อืม
บ่โห ไปเปิดบ่เปิดบ่โห
ยังก่อนมันบ่พออึกเหมือนตัว
โทรศัพท์ไป
โทษครับไป
ครับดูบ่
ของเขาบอกไปแบบไม่มากลูกนะ
โทรศัพท์ไปเอาไปหันเวลากินข้าว
มันก็โทรมานำแล้ว
อืมบ่แม่นแล้ว
น้องพวกอุ่มเมื่อบ่เฮ้ยยังไง
กินอยู่บ่
โทรหาไอ้อุ่มอยู่ อุ่มโทรมาถามมาอยู่นี่ร่มอยู่บอกดีแบงค์ไม่ได้ถาม
มันเริ่มเศร้าแล้วอ่อนละ
บ่
อืมอ่อนละ
ของไผ่
ฮะเอา
ก็รับอายบ่
บ่
รับแล้ว
จักแล้วจักมันดังจังได
รับคนอยู่นี่นะ
บ่ บ่มีเด้อ
อืมได้ยินหู
รับดินเนอร์เหรอ หนูรับดินเนอร์อยู่ในห้อง
เออเดี๋ยวเข้ามา
ได้ยินหูข้างใน
อืม
หูข้างในบ่ได้ยิน
มึงบ่ยังมากบ่
อ๋อ
น้องไผ
มีแผนโทรหาเรา
อืม สวยครับ
อืม ลงในเฟซบ่
ตำบักหุ่งเส้นน้อยโพดเนาะมันต้องสับเอา
เอาไอ้นี่ตัวนี้ ไอ้นี่โทรมา
แล้วเนี่ยฝานเอา ออกมาว่าซั่น <laughs> เขาปิดเนาะ
อืมลงปะเนี่ยหรือบ่ปิดอยู่บ่
นี่มันอยู่ โทรศัพท์บ่
ชื่อโนดแล้วอ่ะพี่
หืม มะกวาก เผ็ดดีครับ
ลุงมักกัน เนื้อแห้งสุดนี่บ่เป็นเลย
เนาะ
เดี๋ยวกินสด อยู่เตียวบ่ใส่เลยกินเนื้อเข้ม ถ้าไปลงหยอดใส่ยังไง
ข้าวหยังซอสธรรมดา
อืมเขาที่อยู่ขาว
ไม่ได้ซีอิ๊วดำ
อืมกูเปิด
ใส่เกลือกับรสดีธรรมดา เนื้อเพื่อ
เออของข้าวมาไว้ทอดกินเออ
ซดข้าวเจ้าก็ซดข้าวเหนียวเหรอ
เขาแล้วเขาอยู่เลยเนาะ
ลุงสิสั่งอยู่เฮ็ด
มันทอดไข่ไว้
แถมออกเค็มๆหน่อย
ให้มันออกเข้มนี่มากับข้าวเหนียวหนู
เนื้อแห้งก็ต้องให้มันออกเค็มนะค่อยแซ่บกินกับข้าว
ไข่ดวงวันบ่ล่มเนาะ วันนั้นล่มจังสิจุดพูนเออ
ไม่ ของคุณครู เนี่ยทำเนี่ยมึงว่า
อืม หนอ
ข้าวอยู่บ่
ขาปูจะมักปู
ของเขาบ่ห่าง
มันจกมากเลย
อืมท้องไว้
เขาในกระปุกอันกินมันลงเข้าหน้ามัน
น่าจะเสีย อ่ะตามมาได้
จะติดไปที่ไหนล่ะ
เอาเขาอยู่บ่ลุง เอา
ก็มาไง
จัง อ๋อเมื่อวานมันแบบ
นี่ซีมตัวใหญ่เบิ่งชิโน่
อืม
ไข่เป็นจังไดไข่นี่บ่มีไผกิน
สะดุ้งดีเขาว่าอืม
หืมอืม
เจ้าสีมันต้องยำ
แม่น ย่ำบ่ได้บ่ย่ำครับ
อืม
ยังไปหอดหูหมูก็ก่อยงัวอยู่บ่เมื่อคืน
โอ้ย
ได้กูได้ตัวเมนูอีดีตอน
หมูเกตมันพัน มันห่อโอ้ยเดี๋ยวมันดีๆมันใส่บก
ก็หัวเสียงแล้วเสียง
อืม เรื่องใส่มันกินเนาะ คิดหอดได้กี่เด้หรอ มันเปียงมัดสองสายมันกับบ่คือว่า บ่เข้าทาง
พออีกแล้ว น่าเอาไหม
โอ้ เมียหัวแตกอีกล่ะ
พี่มามันเบียร์จะกระป๋องอ่ะ
เนี่ยเต็มมากก็สองซองนี่
สองอย่าง
จะมา
แต่ ตั้งแต่ซอง
ก็เราเขาอ่ะ
บ่ใส่เหล้าขาว
ต้องบ้านได้มาอยู่บ่
อืม
บ่
แสดงว่าเราเมาอยู่เฮือนน่ะจ้า เพราะแล้วว่าสิย่างนำมา
เราบ่มาดอกเราเฮ็ดงานมื้ออื่น
เรื่องงานมื้อนี้ก็ว่านะ
คนงานหลาย
หือ
เรื่องงานนั่นมื้อนี้บ่
ก็บางคืนก็ว่ามื้ออื่นก็ถูกตัว เขียนบอกเราอยู่นะ แล้วมาเราก็สิรู้ชะตากรรมแล้วเนี่ยว่ามาดีกว่าแล้วว่าเมาอยู่พุ่นดีกว่าแล้วว่า
สินำไปสินำไปอยู่แล้ววะ
<laughs> มานี่เมาแห้งแล้วว่า
แล้วอันนี้บ่เรากินบ่ได้หลายดอก
มัน
ธรรมดา
ไปอยากมาอยากไปทำเมา ไปไหนกินเมาแล้วก็นอนเฮี้ยงกับห้องคือ ปลารถเด้อครับเด้อพี่น้องเลย อืม
สุดยอดนะกระโดด
ไปงุ้มมือข้างน้อง
ผมเพิ่นเจ้าปลาแดกแห้งคักเนาะ
เอ้ยคักเลย
ว่าปลาโดด
เกี่ยว
จ้ำเจียวปลาแดก
ปลาแดกบอง
อืม
เขากันคักว่า จำเนื้อเข้มนะแต่ว่าน้องคนนี่ตัวเดียวนี่แล้วเขาเลย
ง่าย
มันหอม
ปลาโดดมีเสน่ห์ของมัน
อืม มันหัวแหลมเด้
เสน่ห์ในความหอมเนื้อมัน
อืม สนี่เนี่ยมันก็หัวแหลมนะปลาดุก
แล้วพ่อไหนโทรมาเลยบ่ ไม่เดี๋ยวก็ฝืนไป
บ่ฮู้แล้วถามอ้ายเบิ่ง
มาหอนเฮียนบ่ล่ะ
ไม่สูงเยอะ
ปกติโถ่เลย
อืม สร้างวันร้อนตัว
สงสัยว่ะ
พ่อไปบ่มีคนลาบ่ซื้อมากินตำบักหุ่งกัน
อืม
มันซุ่มผีดีโทรเอิ้นเราไปผุนบ่
โอ้ยคันโทรเอิ้นแล้วก็ต้องโทรมานี่ล่ะ
อืม
มาเด้อแล้วก็ต้องว่า
เราบ่ไปผู้เดียวดอก
ไปผม
เราบ่ไปผู้เดียวดอก
อืม
เราก็โทรมาอยู่แล้ว
แม่นบ่ล่ะแม่นเขาหลักไป
แม่นหือ
บ่บ่
เขาบ่คน คันไปแล้วต้องส่วนนะ
อืม
เราเพื่อนว่างก็กินแล้วมาเมาเร็วกูเดี๋ยว
หืม
ปกติเราเพื่อนว่าเมาเออตั้งเนี่ย
เขาก็ยังมาถือแจ็ค
บ่มันหลายหลายอย่างเนาะหลายกษัตริย์จะว่าเบียร์จะว่าเหล้าขาว
บ่เบียร์แล้วกินป๋องหนึ่ง
อืม
แล้วก็วอดก้าแล้วมาตบแจกบัด ก็สิไปเลยเห็นบอกข่อยกินแก้วหนึงข่อยเซากินเลยบางแจกบักน้ำผึ้งนั่น
มันหวาน
เขาพาคุยอยู่เจตลินยืนให้แล้วก็
โอ้ย
ว่านลุง
อันเนี้ยหน้า
อืม
โมโห
อืม
วอดกาอันนั้นที่เหล้าขาวอยู่ว่าน
ลิ้นให้เจตลินเจตลินอันยกให้บัดนี้เราก็ฆ่าตะคุยแล้วก็ขวาเอา
อืม
อืม
อึบลงไปแล้วอื้อหือแล้วว่ะ ไปอันลาด
เลื่อนก่อนเด้อข่อยว่าเออบ่ได้ดมก่อนว่าเด้อ
อืมแล้วฆ่าตะคุยอยู่
ก็ยกให้ปั๊บ เลื่อนปั๊บ
เขากับคนนั่นสีอันพ่อสำนึงเหรอเนาะ
อืม
อืม
ไปคิดว่าสิเป็นอันนี้ว่าเดียว
แต่ถ้าบางหน้าเขาปากก็ยังบ่หูเรื่องเนาะ หูแต่มันสม
อ้าบ่ฮู้ยังไง
หัวมันสมๆเนาะ
อืมว่าหันสิตื่นบ่
หรือนอนรดน้ำบักนาวอะ
เกลือนน้ำลายซื่อโอ้ยสม
พี่ดี
ลุกขึ้นมา
พี่ดีกลับว่าไผมา
บอกนี่ว่าหัวหลอกกันเกือกๆอยู่
พี่ดีกลับก็ไผ่
พี่หมวย
โอ้
ไอ้กอบ
โอ้
หมูสะดุ้ง
อืม กรอบมั้ง
อืมกรอบจริงอ่ะ มันมีสูตรเฮ็ดได้ยัง
ฉันเฮ็ดเป็นก็กรอบ
อืม
ผมว่ายังดิ้นดึกๆมาแผ่นดินไหว
มันก็สิไหวอยู่ดอกเนาะมันลมมัน
มันไหวที่ไหนเนาะ มันไหวแต่เราสิบ่ฮู้
อืม
นอนอยู่ในห้องเสียงลมมันพัดอ่ะเนาะ
อืมมันลมมันแรง
อันนี้มองกันเฮือนแอบแอบแอบเรียว
แต่มันอยู่ไทยเรานี่โอ้ย
ราคาเฮือนแบบ
หลับตาเปิดบ่ได้เลย
โอ้ยอยู่ไทยหลังคาเขาเพิ่งหลายหลังแล้ว
เพิ่งหลายหลังเลย
เขาสิล่มแห้ง18หรือ19หรือ20เนาะ
โอ้ยอย่าว่า20แหม 20นี่ขับรถสบายเลย20
หืม
30 20อืม
เนาะ เท่าไหร่บุ
นี่มันสิประมาณ70ถึง 80
ทำไมล่ะลูก
80ต่อชั่วโมง
มันคือเบิ่งบ่ได้
มันเร็วแรง
ลม อืม
มันสังเกตมันกงใหม่มันรูๆเลยนะ
แม่น
ปึ๊บๆๆๆเลย
ถ้าแม่นต้นไม้บ้านเฮาคือสิหากหลุดไปหลาย
โอ้ย
<laughs> ตอนหากไปหลายหลุดต้น
เร็ว
แต่กับแปลกเลยบ้านอยู่นี่เขาก็เฮ็ดแบบแน่นบ้านอยู่ไทยน่ะ
แม่นอยู่
โอ้ย
หลังคานี่โอ้ย
ขนาดเฮ็ดแป๊บเดียวเนาะเฮ็ดบ้านอยู่นี่
แต่อย่าว่า เฮ็ดบ้านอยู่ไทยเฮ็ด
ยังมั่นคง
ผิดตอนก็ยังว่า คิดจะเฮ็ดใหม่อยู่
มันอยู่ทางหลังลงไปเขาก็ เฮ็ดบาปเต็มหมดเลย
จะเฮ็ดให้
อยู่นี่คิดว่าบ้านหลังนี้แต่บ่ทันได้เกิดพุ่นนี่พศ
เปิดแล้ว
พศเท่าใด
โอ้ยตัวนี้โดนแล้วนี่ บ้านหลังนี้
ตั้งแต่อ้ายมาอยู่น่ะมันมีบ้านบ่หลายหลังเด้อยู่นี่ตั้งแต่มาเตะบอลอยู่นี่
ตั้งแต่อาวงเรามาซื้ออยู่นี่นี่แถวนี้บ่ทันได้เกิดเด้แถวมา
อืม
เอาลงนะ
จ้ะ เราคิดเบิ่ง
เอา
อืม
เด้
ไปเองเลย
แถวนี้บ่ทันมี
เดี๋ยวนี้บ่มีบ้านน่ะ
บ้านหลังนี้สิจักมือนี่
อยู่ อยู่มานี่ยังบ่ทันมีอันนี้เลย
เมื่อสอง
อืม
แม่นบ่
แม่น
แม่น นี่แถวนี้คือมันมีหยังนี่
เมื่อสอง
มันมีคนมาอั่น
แถวนี้
อืม
อาเวอัมมา ตาเวน
อืม อืม มันเป็นบักไอ้เมื่อขี้ตาว่ามันมาอยู่นี่กับอันนี้ครอบครัว ห้องมันนี่บ่มันมองตรงนั้นน่ะห้องเก่าอ้ายเนี่ยมันใส่สีเขียวหมดเลย ห้องในห้องมันน่ะ ผ้าสีเขียวหมดเลย
บ่แต่ก่อนเราซื้อได้10กว่าล้าน
ว่า
อาวง
หืมที่มาคือว่าบ่หาว่า
อีหลี
อืม
ก็เลาเว้าแหม
บ่
เราซื้อได้10กว่าล้านแต่ก่อนเราซื้ออุ๊ย
เนี่ยแต่มันสิตก50พู้น
แต่ก่อนเราซื้อ
60 อืม คือบ้านลำเลียงเราอยู่
ตอนเราซื้อบ้านหลังนี้พวกนี้บ่ทันได้เกิดเดะ
บ่
อืม
ยุคนี้
แถวนี้บ่ทันมี
ก็ยังว่าโอ้ยคือมาซื้ออยู่ไกลแท้วะข้างเขา
มันอยู่ข้างโรงงานเนี่ย
อืม
มันก็คือ
ลองขายเบิ่งติถ้าบ่เป็นมหาเศรษฐีเบิ่ง
ตอนนี้ก็อยู่40ขึ้น
40ขึ้น50หน่อย
อืม
ห้าหกพู้นแหล้วเนาะ
56 อืมซุมื้ออืม
เนาะ
แต่ว่าคันอีก7-8 ปีข้างหน้านั้น พู้นแหล้วดีบ่ดีเลยพู้นน่ะ
อืม
เพราะว่าโรงแรมพวกหยังมันพัฒนาออกมาพี้หลายแล้ว จักหน่อยก็สิใหญ่คือกันเด้ใหญ่คือเซลฟอร์ดเด้เฮ็ดล่ะเนาะ
คิดว่าโทรศัพท์นี่สิเจริญกว่านี้
อืม
เพราะว่าสร้างบ้านเดี๋ยวนี้บ่โอ้ย
อืม
สร้างคักสร้างแน่
เลยจะไม่ต้องมองสางเนาะ
อืม
สางแต่
มันมือสองบ่ตัวนี้
อืม
มือสอง
บ่แม่นนั่นตั้งแต่รุ่นนั้นอาเวอัมมาบ่
บ่ ผมมือสอง
แล้วเดี๋ยวบ้านจะขึ้น
อืม
หลังปีใหม่
ไม่แบบว่า บ้านที่นี่เขาสร้างแล้วมันอยู่ได้นานเขาหมายถึงเนี่ย แล้วดูมันผลัดกัน
ว่ามันเฮ็ดท่าเรือเฮ็ดหยังคนเดียวนี่มัน
โอ้ย
บ้านแพงเยอะน่ะ50 60แล้วเยอะ
อืม
มันจะขึ้น
คันในเล็กจะบีบ่ได้แล้ว
แต่กี้มันมีโรงรถบ่เหรอบ่มีเลยเนาะ
อยู่ไส ตัวใด
หลังนี้ล่ะ
อ๋อ
ก็บ่มีกันน่ะเด้ฐานมันเขาเฮ็ดไว้อยู่นั่น
เฮ็ดไว้
หรือว่าเฮาสูบออกเองมันจั่งใด
เขาสิไปทุบเฮ็ดหยังบ่ทันได้เฮ็ด
บ่ บ่มีสถานมันอืม
แต่กี้ว่าสิให้เขามาเฮ็ดให้แล้วจักล้านดอกแต่กี้
8 ล้าน
เพราะว่าเขาสิเอา8 ล้านบ่ฮึ
โอ้ยมันมีฐานมันแล้วมันบ่นี่
นะ
ใครอยู่ออกโรงเรียนแล้วค่อยซื้อ
เอ
ตอนนั้นย่างโอ้ยปีนเขา
อย่างเปลี่ยนเขาทุกมื้อทุกมื้อครับ
จริงเหรอเลยมันยังง่ายมารับหน่อย
ว่า
<laughs> มารับหน่อยเขา บางงานก็เนี่ย
รุ่นแบบอุ้ยสมัยแต่กี้พ่อแม่เฮ็ดงานเด้อ
มาเอา
อันหอบมาไว้ อะไรสิมีลูก
ครับแซ่บๆนะครับพี่น้อง
จะมันใหญ่กว่านี้จังได
คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ
เว้ย